อุ๊บ มดดำจาระไนแบบเต็มเต็มหนุ่มตี๋ข้างกายโอสรุปเป็นอะไรกัน พิธีกรอารมณ์ดีโอภักจีรากำลังถูกจับตามองเรื่องรักครั้งใหม่อยู่ในตอนนี้ว่าซุ่มปลูกต้นรักกับหนุ อมหล่อตีหรือไม่หลังหนุ่มคนนี้เพิ่งโพสต์ภาพแก้มแนบแก้มกับสาวโอลงโซเชียล ในขณะที่โอ เองได้เข้าไปคอมเมนต์สั้นๆไว้ด้วยว่า ฮั่นแน่ล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่พิธีกรอย่างมดดำคชาภาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับ โอได้ออกมาเผยเรื่องนี้ว่าเขาเปิดตัวหรือยังคนนี้หล่อและเด็กด้วยก็น่าจะใช่ละมั้ง เห็นสดชื่นแต่มดดำยังไม่เคยเจอแต่คุยกันก็รู้ว่าโอมีแฟนใหม่รุ่นอย่างพวกเรา จะไปพูดเรื่องความรักมันกระดากปากและโอก็ไม่ได้มาปรึกษาอะไร ได้แฟนเด็กขนาดนี้ก็ดีแล้วแถมเก่งและเป็นทนายด้วยคือดีการศึกษาดีเป็นทนายระหว่างประเทศ รุ่นนี้ confirm หรือเปล่าไม่รู้ได้แต่ให้กำลังใจขอไปให้รอด